ใครที่กำลังจ่ายขั้นต่ำบัตรเครดิตอยู่อย่าคิดว่านี่เป็นเรื่องปกตินะคะ เพราะว่านี่อาจจะเป็นสัญญาณเบื้องต้น ว่าคุณกำลังเข้าสู่วงจรการเป็นหนี้บัตรเครดิตในระยะยาวค่ะทำไมถึงพูดอย่างนี้มาลีมาเล่ามาเล่าให้ฟังค่ะ ที่พูดแบบนี้นะคะ เพราะว่ามาจากประสบการณ์ส่วนตัวที่ฟิล์มเนี่ยประสบพบเจอมากับตัวเองนะคะ ย้อนกลับไปในช่วงเกือบ สิบ ปีก่อนนะคะ ในช่วงที่ฟิล์มเริ่มต้นทำงาน ตอนนั้นเนี่ยฐานเงินเดือนประมาณสัก หนึ่งหมื่นหกพัน บาทค่ะ แล้วก็เริ่มต้นมีบัตรเครดิต หนึ่ง ใบนะคะ รูดซื้อสินค้าไปช้อปปิ้งไปกินไปเที่ยวปกตินั่นแหละค่ะ ช่วงแรกก็สามารถจ่ายได้เต็มค่ะ และมาถึงจุดหนึ่งนะคะ จากที่เคยชำระแบบเต็มได้ใช่ไหมคะ แต่ว่ามีช่วงหนึ่งจำเป็นต้องใช้เงินก้อนค่ะ แล้วด้วยความที่เราไม่อยากรบกวนครอบครัวนะคะ ก็เลยต้องไปรูดบัตรเครดิตนั่นแหละค่ะ ใช้ในการใช้จ่าย สุดท้ายปลายทางไปไปมามาไม่สามารถจ่ายเต็มได้ค่ะ ต้องหันมาจ่ายขั้นต่ำ ไปไปมามาดินพอกหางหมูใบเดียวไม่พอต้องไปเปิดอีกใบหนึ่งนะคะ เพื่อมาชำระหมุนไว้กินไว้ใช้ สุดท้ายปลายทางเป็นหนี้บัตรเครดิตอยู่หลายปีเลยนะคะ ยอดหนี้แตะไปถึง ห้าหมื่น บาท ทุกข์ใจอยู่นานค่ะ กับวงจรการเป็นหนี้บัตรเครดิตก็เลยไม่อยากให้เพื่อนๆเนี่ยมาตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกัน คลิปนี้ก็เลยจะมาบอกทางออกสำหรับคนที่เป็นหนี้บัตรเครดิตหลายๆใบนะคะ แล้วก็เริ่มรู้สึกว่าตึงๆมือ เริ่มหันมาจ่ายขั้นต่ำค่ะ มันจะมีวิธีการที่ทำให้เราเนี่ยสามารถปิดจบหนี้ได้เร็วขึ้น นั่นก็คือการ รีไฟแนนซ์ หลักการของการ รีไฟแนนซ์ บัตรเครดิตนะคะ นั่นก็คือการลดดอกเบี้ยค่ะ แล้วก็มีการรวมหนี้เนี่ยมาเหลือเพียงสัญญาเดียวค่ะ มีการยืดระยะเวลาการผ่อน ยอดผ่อนต่อเดือนลดลง ทำให้แต่ละเดือนเนี่ยมีเงินเหลือในการใช้จ่ายมากขึ้นค่ะ สำหรับคนที่สามารถ รีไฟแนนซ์ บัตรเครดิตได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องมีสถานะเป็นหนี้เสียหรือว่าค้างชำระค่ะ และเมื่อเริ่มเข้าสู่การ รีไฟแนนซ์ แล้วนะคะ การผ่อนหนี้นะคะก็จะผ่อนถูกลงค่ะ เช่นแสนละ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ ดอกเบี้ยเฉลี่ย ศูนย์จุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนค่ะ
ผ่อนได้ตั้งแต่ สิบสอง เดือนถึง เจ็ดสิบสอง เดือน
หากระยะเวลาผ่อนสั้นดอกเบี้ยก็จะถูกค่ะ แต่ว่าถ้าผ่อนนานยอดผ่อนก็จะถูกค่ะ สำหรับใครที่สนใจที่จะ รีไฟแนนซ์ นะคะ หรือว่าอยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ของ Refinn ค่ะ หรือว่าคุณสามารถคลิกไปที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของมาลีมาเล่า และเข้าไปที่เว็บไซต์นี้ได้เลยละค่ะ ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกด save กดไลค์ กดแชร์ ไปบอกคนที่คุณอยากให้เขารู้เรื่องนี้นะคะ